เอื้อยถามแหน่อยู่ฝากนั่นเป็นฝั่งไทยวะ
แม่นแหละฝั่งไทย
เป็นแขวงอันจังหวัดอีหยังของฝั่งไทย
เชียงของ
เชียงรายเด้ค่ะเฮาฮอดภาคเหนือของไทยเด้อน่ะ
อืม บ่เขาถามบ้านลุงเล่น
แม่นบ่
อืม
จังหวัดหยังล่ะ
เออ
จังหวัดเชียงราย
อ้าข้ามไปเลยไปเฮา
เชียงรายบ่อยู่นี่
ไปติ
บ่มีบัตรบ่หลายอะ
ติ ถามไปดินเชียงรายดีกว่าเว้ย
เนาะใช่บ่
ไปมื้ออื่นเนาะ จากรีวิวงามขนาดเนาะ
บ่เห็นประเทศไทยเลยทุกคนฮอดแล้วบ่แก้วทุกคนสบายดีเด้อทุกคนวันนี้น้องดัดกะฮอดแขวงบ่อแก้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนทราบมาฮอดป้าดจิโตนั่งรถหมกเมื่อยๆหนึ่งแล้วก็มาแวะซื้อน้ำลำไยเนาะว่าสิหาอันบอนพักแถวนี้ถามบอนจอดเรื่อยแล้วว่าต้องขี่ขึ้นเทิงแต่ว่ารถว่าสุกนะสิบ่เลาะติเอาสองจอกเลยเด้อเอื้อย <laughs> พูดอยู่ฟังพูดก็สร้างมาทุกคน อันนั้นเอื้อยถามแหน่อยู่ฝากนั่นเป็นฝั่งไทยวะ
แม่นแหละฝั่งไทย
เป็นแขวงอันจังหวัดอีหยังของฝั่งไทย
เชียงของ
ฮะ
เชียงของตัวนี้นะ
เชียงทอง
แม่น
อ๋อแม่นบ่เออทุกคนทำบ่ฮู้เด้อค่ะถ้าว่าไปอยู่หลวงพระบางก็คิดว่าเป็นฝากหนึ่งของอันฝั่งไทยได้แต่แท้บ่แม่นตัวตัวนี้หันสิเป็นอ่าฝั่งไทย เป็นจังหวัดเชียงทองเนาะเดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งว่าเจ้าเขาได้กว่าเอื้อย
โหถามเจ้าของ
เอาวะเจ้าของบ่อยู่
เจ้าของบ่อยู่
พิเศษตอนเด้อของหน่อย
บ่จัก บ่ใส่ตอนวะ
ใส่ตอนได้ได้
อ๋อ
เดี๋ยวเธอนะอากาศก็ร้อนคุมื้ออยู่บ่หรือว่าหาก็ร้อนมัน
ถ้ากับโหนซ่องมือนี่ล่ะ
บ่
ตอนนั้นฝนตกสูง
เออร้อนส่ำอยู่ปากเซแต่คิดว่ามันสิหนาวเด้อยู่นี่
โคตรฮ้อนดีนะ
อืม
เนาะมือใหม่ซะเนาะ
<laughs>
เจ้าของบ่เซาไปสิได้ฮู้
เอ้ยเจ้าของ
ให้จอกเขาได้ฮู้
เจ้าของมาต่างหากแล้วก็ไป
ก็สิแม่นไปรับลูกแหละ
อ๋อบ่าวคำแซงกับบ่าวสุกอยู่ท่าฟังกินข้าวอยู่แคมป์คลองทุกคนเพิ่นคือฝนสิตกก็ปานนั้นแต่ก็แลดแฮงแฮง
โอ้ยผมบ่ติดอีกอันนี้ก็ผมบ่ได้
ได้อยู่วะ ฮ้อนคักฮ้อนแน่ทุกคน จะสร้างตะวันหนึ่ง
ฮะ ตัวเท่าไหร่
จอกจอก
ไม่จอเท่าไหร่
จอกสามสิบ
อืม
อ่าก็ว่าจะสร้าง
อ่า
อันนั้นเขาว่าเป็นอ่าเอียงเกาะเมืองเชียงทอง จังหวัดเชียงทองเออเชียงของ
เตียงของเตียงของ
<laughs> แม่นบ่
เป็นของไทยบ่
อืม
บ้านลุงเล่น
แม่นบ่
อืม
จังหวัดหยังล่ะ
เออ
จังหวัดเชียงราย
อ้าขับไปเลยไปเฮา
เชียงรายบ่อยู่นี่
ไปติ
บ่มีวัด
ติ
<laughs>
อ้าวบัตรสามวันน่ะเด้
เป็นบัตรข้าวไปเออ
ไปติปะ
เชียงรายได้ค่ะเฮาฮอดภาคเหนือของไทยเด้อน่ะ
อืม บอกเขาถามไปลินก็ได้เขาเอารถไปจอดอยู่ด้านนอกมือเดียวสิเป็นหยัง
น้อ เออทุกคน
แต่ว่านาคือสุเจ้าเขาใช้ผ่านอยู่บ่
บากะว่าเฮ้ย
เพราะว่าหน้าเจ้าวันละสู้เออ
<laughs> ไปติปะ มืออื่นบ่พาไปคิงโรมัน หรือว่ามาแต่คิงโรมันก็ได้
เชียงรายมันก็หนาวตัวน่ะ แม่มึงก็คือตึกบ่หลายน่ะ
เอ อขามไปลินเชียงรายดีกว่าเว้ย
เนาะ ใช่บ่
ไปมืออื่นเนาะ
เบิ่งรถเออเบิ่งเงินก็ดีบ่มีเงินบาทพอดี
ฝากรถไว้ด้าน
มีแต่เงินกีบ
กดน้ำข่อยหิเด้เฮ้ยเงินเจ้ายังอยู่
สองพันสิไปพอ
กดจะไปซื้อยังมือเดียวขามไปแล้วก็มาอะ
นะว่าหาอยากมีแนวอยากได้เด้ จังหวัดเชียงราย
อ่าอยู่นี่แล้วสั่น
เป็นเมืองเชียงของวะ
ขามไป
สบายดีเด้อพี่น้อง
มีหาร้อยก็ไปได้แล้ว
ที่ไทยเนาะ จานเท่าไรเดี๋ยวนี้เฮ้ย
มอง
สั่งอย่างเดียวโอ้โหราคา
อืม
สามแสนเท่า
ปาดบ่ว่า จุ้ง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  ของโปรดประโยชน์ประโยชน์ไม่เยอะ
กินอะไรแซ่บเลย
จะหาว่าหิวเขา มันจะหาว่าหิวเขาคือสั่งตำสม
กินข้าวแล้ว
มันมีเขา
เอา อันนี้จะเป็นแคมคอง แขวงบ่อแก้วเนาะ ก็จะมีหานอาหาร
ข้ามอยู่ปะ มีบอลจอดรถอยู่ปะ
แต่ว่าต้องขี่ขึ้นเทิง โดยแต่ว่าสิง่ายตุ่มดิ อันนี้ทางขึ้นเฮ็ดบ่ตะนางตะไคร่นะฮะ
บอบอหาปลาคนมา
แบบ อยู่ตรงสันภูเนาะ
บอมันกั้นท้องอยู่ไม่บอลจอด
ข้อยขี่ขึ้นอันนั้นก็ไม่แซงอันนั้นไปรอซื้อยาน่ะก็สั่นมักสั่นทางมันค่ะทางมักสั่น มันสั่น กินตำสมเด้อทุกคน กินตำสมแล้ว
แต่
ไปเลาะหาของเนาะ เลาะหาของจัง
หาโรงแรมที่มีบ่อนจอดรถ ว่าไหม เอาซื้อรถมานำ
อยู่หั้น
เชียงราย
เออคนแนมเบิ่งคือว่าภูหลายแท้ที่แท้แม่นจังหวัดเชียงราย
น้ำมันลดด้วยเนี่ย
ถามไปเล่นวะถามไปกินบุฟเฟ่ต์
มีซะบ่
โอ้ย
บุฟเฟ่ทะเลเนาะ
ระดับ งั้นมัน
เออ
ทางไทยตัวแห่งลาย
จะบ่มี
เอ้าอยู่เชียงรายเดะบ่เชียงรายบ่มีทะเลบ่แม่น
โอ้เนาะ
แต่ประเทศลาวมีทะเลบ่
บ่
แน่ <laughs> ประเทศลาวบ่มีทะเลมันยังมีทะเล
เอ้าย้านว่าแบบ อันจังหวัดใดที่บ่ติดทะเลของมันสิแพงซี้นะ อาหารทะเลมันสิแพงซี้นะ
แม่นธรรมดา
แต่ว่าติดไปหั้นแม่นในตัวจังหวัดเลยบ่หรือว่า
ก็บอกจังหวัดดอก
บ่แม่นบ่
อำเภอเชียงของ
เป็นอำเภอเชียงของ
มันก็เป็นเขตชายแดนมันก็ต้องทะเล
น้ำท่วมดอนทางกลางเฮ้ย เห็น คืออยู่สี่พันดอนนี่เนาะ
น้ำมันลดนะ
น้ำท่วม
นี่เหรอ
เออ คือว่าเป็นคราบเป็นคราบ
ทางภาคเหนือนี่แหละทางอันอันนี้แหละทางไทยเห็นบ่ลงข่าวดุๆว่า
เออ
ลงข่าวช่วงนี้แหละช่วงสี่ห้ามื้อก่อนนี่น้ำท่วมหนัก
ที่ว่าน้ำท่วมหั้นหวะ ที่จังหวัดเชียงราย
มันมาไวมาไวโพดนะนะน้ำมันมาไวโพดนะเขาแบบเขาเตรียมตัวนำบ่ทัน
น้ำมันแบบไหลไว มันมาไว
ทางลาวเราก็ทางภาคกลางภาคใต้นี่ก็
ภาค
น้ำขึ้นสูงเพราะว่ามันลงไปแต่นี้เด้น้ำ
ลงไปแต่เหนือ มันได้แต่เหนือลงไปใต้ เออแม่น้ำก็มักใหญ่เนาะ แต่ว่าน้ำมันนี่สีแดง หรือว่าหน้าแดงมัน สีขาวอยู่บ่มันสีใสอยู่บ่
ผู้ใดอยู่บ่อแก้วทักทายแหน่เด้อพี่น้องเด้อ
ฮอดแล้วบ่แก้ว
มาฮอดแล้วได้นี่ เห็นเห็นหลายคนอยู่คอมเมนต์ว่า อ้ายมาบ่อแก้วมื้อใดมาบ่อแก้วมื้อใดทักหาอ้ายแหน่เด้อ
มาฮอดแล้วเด้อทักแหน่
อ้ายมีแนวสิถาม
ให้ข้อยกินแหน่ <laughs> ข้อยก็หิว
ไปรัดกับบ่ทันแล้ว
อืมบ่ทันได้กินพอคำ
มื้อนี้เราขอกุ้งสองตัวเด้อเอาก้อยปลาอันนี้ตัว
มันซองก็บ่ เออเพิ่นได้เทิงกุ้งสองโตเทิงกระปูผู้ละอันเออ
ไม่คนนะ
ข้อยกุ้งตัวเดียวก็ย่าแหละ
เอาอีกจานหนึ่งเอ้ย
ข้อยเสียสละ กินหลายนะกินข้าวคนกินตำหลาย
น่ะ
เอาข้าวเอาข้าว
มันคือบ่มีสิทธิ์
อุ้ย
นะแล้วจะตำเร็วจังบอกว่าไง ไอ้บ้าน
อืม
บอกนี่นะ
บ่บอกซื่อ
อย่านะเอามาจะกินอีก
เออ เพราะว่าอันนั้น มื้อนี้เป็นมื้อที่สองที่อากาศร้อนแรง
อืม
คือว่าร้อนแท้เนาะคือว่าฝนตกอยู่ดีดีว่าร้อน ถ้าสิร้อนก็ร้อนบัดเดียว
ก็เพราะว่า
อยู่ตามเยี่ยมพนามสอนนะ
ฮะ
เออ
บางส่วนหนึ่ง
ได้ยินข่าวว่าอยู่สามเหลี่ยม
น้ำท่วม
น้ำท่วม
อืม
ลงแล้วแหละ
แต่ว่ามันบกหรือมั้ง
ตัวอยู่นี่ก็ลง
มันบอกแล้ว
อืม
อีแม่โทรมาแต่บ้านพู้นเห็นในคลิป ลูกบ่ต้องไปเด้อสามเหลี่ยมบ่ต้องไปเด้อต้นผึ้ง เป็นหยัง ย้าน <laughs> คนที่พู้นย้านก่อน
บ่เป็นหยังดอกเราเข้าไป
เราไปแบบเราไปหลิ้นซื่อๆเนาะเราบ่แม่นเราไป
คันคนทำงานน่ะสิแม่น แต่เขาไปทำงานในเขาไปเรื่องลึกหั้นนะ
ในอ่าคาสิโนเนาะ
เราก็เข้าไปในคาสิโนคือกัน
เพราะว่า เขตเป็นสามเหลี่ยมทองคำนั้นเราเราบ่ได้ไปเฮ็ดงานว่าซั้นซะทุกคนเราไปหลิ้น ไปเบิ่งบ้านเมืองเพิ่น
ก็คือก็เราไปดินในเมืองนั้นเมืองนี้หั้นแหละในบางเมืองมันก็
เราไปในนามท่องเที่ยวว่าซั้นซะ แต่ว่า มาออกมาแต่ผงสาลีอันนั้นถูก <laughs> ตำรวจตรวจ
แม่นบ่
จะไปก่อนเด้
ก็คือว่า
จอดจอดจอดเขาบ่
บ่อนใดวะ
บ่อนสุดท้ายอันนี้บ่อนสิเข้า
โอ้ข้อยก็ถือคือกัน
บ่
จอดจอดจอด
เออ คิดว่า
อ่า กำลังสิ สบายดีอ้ายไปเลยไปเลย
อ้าว <laughs> มาแต่ไสเจ้า
<laughs> หน้าตาดีเฮ้ย
สิไปไส
ไปพี่น้องขออนุญาตพากันกินอันนี้ก่อนเด้อ
จะได้เหรอ
บัวเพิ่นมีหยังกินเนาะอยากเข้าพี่น้องตอนนี้ เดี๋ยวจะพากันกินข้าวกันเนาะจัง ไปเลาะหาที่พักของเฮาพี่น้องในมื้อนี้เนาะ
มือดอก
บ่อแก้วพี่น้องนะถ้าเบิ่งถ้าส้มเด้อ ฮอดแล้วพี่น้องผู้ใดอยู่บ่อแก้วก็
ผู้กินหอยบ่สองหน่วยแล้วเฮ้ย
ขอขอขอมือแหน่ขอเสียงแหน่ เป็นไปหาเลาะถ่ายคลิป
ทุกคน เอามาหอที่พักแล้ว สามศูนย์หก เออว่าสามศูนย์สองก็อยู่ไกลเฮ้ย
บ่ได้บ่ได้ที่ดอก
เด้มันมีหลาดสามมาเบิ่งเลยล่ะ
เออพอได้ตากเครื่องเนาะ
เออ เอารถมายืม
เพราะว่ายืมอีกแล้วเฮ้ย ไม่แต่ยืมกับยืมอ่ะ <laughs> คืนจักเทื่อ เออเนาะ
คักนี้
ว้าว นั่งจิบเบียบเย็นๆนี่
คักเว้ย งูของแงมนะแห่งคัก แห่งสูง
แปลงเขาบ่ทันแล้ว
เออ
<laughs> ว้าว
คือคักอะไรเฮ้ยวิวงามขนาดเนาะ
เขาเห็นประเทศไทยเลยทุกคน
อาจจะเป็นอำเภอเชียงของแม่น
เขามีบักบ่ล่ะ ไหนเขามีท่าบักนำทุกคนท่าเรือ
ท่าเรือแบบคนขาม
ท่าเรือ แบบเขาชมวิวเนาะขี่เรือชมวิวขี่เรือกินข้าวอีจังสินะ
อืม
เป็นอำเภออีหยังเกาะ
อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย
ไปปะ
ไป แต่ว่าเอาอันนั้นมาให้ข่อยก่อนข่อย อุ๊ยแต่ว่าเกือบเกือบ
<laughs> จะยืมและส่งได้เด้อบัดนี้ยินบ่
เกือบเออเกือบอยู่ลุ่มพู้น
เออจะยืมและส่งได้เด้อ
อ่ะเด้อ
ยืมมาได้บ่มีส่ง
อ่ะเด้อ
นั่นแหละคักบ่
ค่ะ
เออคอ
แบบนั่งดินกลางคืนอีสานกินข้าวซื้อข้าวมากินอยู่ทางนี้ก็ได้เด้
ตอนแรกก็ ตอนแรกก็มานั่งอยู่นี้ ข้อมะพร้าวแล้วบ่ได้วะซื้อมะพร้าวแล้ว
ซื้อสิไผสิขึ้นเอามันได้ไหมแซงก็มี อยากเบื่อๆเฮ้ย
แต่ไปอะไรไปซื้อเอาอยู่เนาะเรามากินอยู่นี่
ก็สิออกไปซื้อน้ำอยู่เพราะว่าน้ำกินเฮาเบิด อันเดประเทศไทยเฮ้ยข้ามไปอยู่บ่นี่บ่าวสุกเพิ่นชวนอ่าเฮาสองคน ข้ามไปดินเชียงรายเนาะทุกคนเป็นอำเภอเชียงของประเทศไทยเฮาก็สองจิตสองใจเนาะเพราะว่าน้องดาดหันบ่ได้เอาพาสปอร์ตมา
ข้ามไปได้อยู่
แต่ว่าไอ้คำแสงหันเอามาอยู่จ้ะ
ข้ามไปคืนหนึ่งก็ได้สองคืนก็ได้สองคืน
เฮาก็มีเวลาแบบคืนหนึ่งสองคืนนี่แหละ
ข้าม ข้ามไป ข้ามไปเฮ็ดบัตร
จะกินบุฟเฟ่ต์ทะเล
เฮ็ดบัตรขาวไปข้ามไปได้อยู่ประชาชน
มีบุฟเฟ่ต์ทะเลอยู่ทุกคนอัน เอฟ ซี คนไทยอยู่หันเนาะผู้ใดอยู่หันแบบมีร้านบุฟเฟ่ต์ทะเลอยู่บ่
ขอโทษนำหลายๆเด้อคำแสงบ่สบายเนาะเป็นหวัดเป็นไข้พี่น้องไปซื้อยามาซื้อยามากินแหละเดี๋ยวสิพักผ่อนจักหน่อยก็น่าจะดีขึ้นพี่น้องเนาะตากฝนตากแดดตากฝนพี่น้องเนาะ
ใช่ แม่น
สุขภาพก็
เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนเดี๋ยวฝนเดี๋ยวแดด
เราก็ เดินทางไกลแหน่เนาะเราก็สุขภาพเราบางเทื่อมันก็ภูมิต้านทานมันต่ำบางบ่อนบางอันนั้นมันอันนั้นเราก็ต้านทานบ่ได้ก็เป็น
เฮาก็ เฮาก็แบบว่าสิว่า
คำแสงก็เป็นแพ้ง่ายแหน่เป็นเป็นเป็นพวกอ่าริดสีดวงดังเนาะ
เออ เฮาก็เดินทางได้มื้อแหน่หั้นแหละเราอาจสิอ่อนเพลียนำแล้วก็เฮ็ดให้ร่างกายเราแบบเพลียแล้วก็
เข้าห้องก่อนพี่น้องแป๊บหนึ่ง มันจะเข้ามาอัดประตู
ไข้ไวอิหยังซี้นะทุกคนเดี๋ยวไปเบิ่งห้องเราว่าสิเป็นแนวใดทุกคน <laughs> คืนหนึ่งสองแสนเนาะอยู่เรือนพักขอบใจขอบใจเด้อโอ้ยคืออ่านบ่หลาย
รู้ไหม
อ่านได้ไหมอ่านได้
เดี๋ยว
ปีเกือบบ่สุกทุกคน
เกิดมือไปปีน
อืมมิ้นเน่าเฮ้ย
คือไปปีนผาแดงอะไรกันล่ะ
มิ้นเน่าอุ้ย
เอาบุญรถมา
เพิ่นสิยืมบูรถเฮาอีกแล้วทุกคนเพราะว่าเพิ่นยืมเฮาเบิ่งนั้นบ่ได้คืนไปลืมอยู่อันภูพระเดชพูบัดนี้เฮาซื้อใหม่เบิดสามสิบ สามสิบแปดพันบ่นี่ห้องเฮาทุกคนอ้ามันหุ่งที่ซ้ำนี่วะ
ว่ามันแบบข่าวสาร
บ่ได้ติบ่ติ
เบิดแล้วไฟซ้ำนี่นะ
เออไปสรัวสรัว
มีมับมีมับมีมับอะแต่ย่านแท้ยามกลางคืนสิได้
เอาบุรถอยู่กันก้อนเลยความแดด
เฮ้ยใจเย็นสิเฮ้ยเกือบจากบ่เดียว
เอานอนวันนี้พักผ่อน
<laughs> คำแซงกับใคร
เดี๋ยวบลอดเนาะบ่คำแสง
จกเอา
อยู่ไส
ในถุงดำ
นี่ปะ
เออในเปาเปะ
ตรงนอกหรือตรงใน
ถุงใหญ่
เป็นหวัดนี่เมื่อยเมื่อยเป็นหวัดนี่
เห็นบ่
นี่แต่ว่า
ยืมแล้วส่งได้บัดนี้
โอ้
โอเค
บ่ส่งนี่ซื้อแถมสามเทื่อพุ่นได้นี่
ยืมทั้งแถบเลย
แฟบกระถิ่มของเฮาบุรถกระถิ่มของเฮาจะแม่นเพิ่นง่า
แต่ยืมรถเนี่ยรถเนี่ยมันแพบก็เอาไป
<laughs> ยืมบ่เพิ่นยืมทุกคนอันนี้ไวไฟบ่ No smoke บ่ให้สูบยา เดี๋ยวก็สิให้ไอ้คำแสงพักผ่อนกันเนาะน้องรัฐก็สิลงไปซื้อน้ำมาไว้
ยืนใช้
เพราะว่าน้ำนี่อยู่หานั่นน้ำเพื่อซื้อทุกใหญ่เพราะว่าน้ำก็เบิดเรากินมานำทางเนาะทุกคนก็ฮอดแขวงบ่อแก้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อทุกคนเด้อก็ขอบมุขขอบใจอ่าป้าลุงเอาอาเด้อ เอฟ ซี ว่าทุกคนเนาะที่
ซัพพอร์ตสนับสนุนส่งเสริม
support สนับสนุนแล้วก็ให้กำลังใจทุกคน
ให้มาฮอด จนมาฮอด
จนมาฮอดมาถึงแบบโอ้ไปแบบจนมันเหลือหน่อยที่สุดหั้นนะไปเกือบทั่วอีดีอีดอลงดัดกัน
จนเงินจนเงิน จนเงินคอนหน่อยที่สุดนั่นแหละ
เอ้ย
โอ้หอนดีว่ะ
บ่คิดว่าชีวิตอันสิมาฮอด
เบิ่งรีโมท
ซุมื้อนี้หั้นนะเฮาแบบเป็นเพียงแบบความฝันลมๆแล้งๆเนาะบ่คิดว่าสิได้มามาฮอดมาถึงแบบว่าไปทั่วอันสิบแปดแขวงนะแต่ว่าบ่ทันได้ทั่วดอกบอกไว้ก่อนอ่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็สิปิดลาอำลาพาจากไปเพียงส่ำนี้เด้อจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คือเก่าเด้อทุกคนที่สำคัญก็อย่าลืมเบิ่งโฆษณาพวกเฮาแหน่เด้อทุกคนเพื่อเป็นอ่าการสนับสนุนเติมน้ำมันเนาะพอได้ค่าน้ำมูกน้ำมันเนาะคันบ่อันคันเบิ่งโฆษณาให้ทุกคนพบกันคลิปหน้า อี พี หน้าเด้อบ๊ายบาย
บ๊ายบายพี่น้อง